ทองมันขึ้นเพราะอะไรคำตอบมันก็คือเงินมันขึ้นเพราะอะไร เพียงแต่ว่าทุกอย่างที่เราใช้ในเหตุผลของทอง เราอาจจะต้องลดทอนมันลงมาหน่อย แต่แค่หน่อยหนึ่งเนี่ย แค่นี้เนี่ย ถ้าเราดูสเกลการขึ้นของทองนะราคานะตั้งแต่ 1,700 มานะ คุณไม่น่าจะแปลกใจนะครับว่าเงินเนี่ยอย่างน้อยมันต้องขึ้น เป็นร้อยๆ% น่ะ เพราะว่าอะไรครับเพราะหน้าที่ของเงินเนี่ย มันก็เอาไว้เก็บมูลค่าได้แต่ไม่เท่าทอง อันนี้ถูกไหม มันสามารถที่จะเป็นโลหะมีค่าได้แต่ไม่เท่าทอง วันหนึ่งเนี่ย โลกเราอาจจะยอมรับว่าเรามีสำรองทองเรามีสำรองเงินได้ไหมเงินที่เป็นโลหะนะ ก็ได้มันเป็นไปได้ครับเราอยู่ดีสหรัฐยังสร้าง stable coin เป็นสำรองได้เลยทำไมน้องจะทำให้เงินเป็นสำรองไม่ได้อะ
ในตลาด Future หรือว่าเงินที่เป็นเงินแท่งนะคะ ฟอร์มไหนที่น่าลงทุนสำหรับ Silver พี่หมูอาจจะเคยฟันธงเรื่องของทองคำแต่ไม่ค่อยเห็นวิวเรื่องของ Silver พี่หมูมองการมารอบนี้ของ Silver ที่แรงกว่าทองคำยังไงบ้าง มันแพงเกินไปไหม มันยังจะไปได้ไกลหรือเปล่า และมันน่าลงทุนจริงๆไหมคะ
Silver ทำไมถึงขึ้นก่อน เอางี้ฮะในโลกของเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันมีโลหะมีค่าจริงๆแค่3อย่างเอง หนึ่งคือเพชรจริงๆมี2อย่างทองกับเงินแล้วก็เพชร แต่ตอนนี้เพชรมันตกกระป๋องไปแล้ว เพราะว่าเพชรมันหนึ่งคือเพชรไม่ใช่โลหะนี่ประการที่1นะครับ พอมันไม่ใช่โลหะมันถึงสามารถที่จะ copy ได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เพชรเทียม จึงทำให้ราคาเพชรจริง ร่วงระนาวเลย นี่คือเพชรเราก็ตัดทิ้งไปแล้วจาก3เหลือ2คราวนี้ทองเนี่ยมาไกลยังครับ ผมต้องร้องเพลงไมเคิลหว่องฉันมาไกลมาไกลเหลือเกินมาไกลมาก จากพันกว่าเหรียญเนี่ยตอนนี้มาถึง
ก็มากับพก
4-5,000 แล้ว ถ้าภาษาเรียกว่า2เด้งกว่าแล้ว
ค่ะ
นะฮะ คราวนี้ silver ที่ผ่านมาขึ้นบ้างไหมฮะ ไม่ได้ขึ้นเลยน้อยมากก่อนหน้านี้
ขึ้นเยอะ โอ้แต่ปี 80% แล้วนะคะพี่หมูปี
ฮะ เทียบกับทองยังไม่ได้เลยยังห่างไกลเลย ทองนี่ไม่ใช่ 80% ครับทองนี่ 200-300% แล้วถ้าเทียบกับ 1,700 ตอนฐานนู่นน่ะ 1,700 ตอนนี้ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถามผมนะ
อัน นี้ตั้งแต่ต้นรอบ
ข้อแรกเลยเงินมันขึ้นมาเยอะเกินไปหรือเปล่า คุณก็ต้องตั้งคำถามว่าเงินมันมี demand จากอะไรหรือมันแค่สเก็งกำไรตามทอง นี่คือคำถาม เมื่อกี้กลับไปคำถามที่สิ่งที่พี่หมูพูดอยู่คำหนึ่งแล้วมันจะตอบคำถามนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าจีนจะเล่นเกมทองอย่างเดียว วันนี้จีนเสียเปรียบสุดๆเลย เพราะอะไรครับ เพราะทองมันมี supply จำกัด ก็ที่บอกไงฮะว่าปีหนึ่งมันก็ได้ประมาณ 4-5 พันตันจบแล้ว แล้วทองเนี่ยมันจะวิ่งไปได้สักเท่าไหร่น้องถ้ามันอยู่แค่นี้แล้วเราจะไปเล่นเกมทองอย่างเดียวเนี่ย ทองมันจะไปหมื่นเหรียญก็ได้แป๊บเดียวมันก็ถึงหมื่นเหรียญแล้วแต่คำถามคือ แบบนั้นมันจะ work ไหมอะ ไม่ work ถูกไหม จีนต้องการให้ทองเนี่ยเป็น stable gold แข่งกับ stable coin ไม่ใช่ unstable gold มาแข่งกับ stable coin อย่างนี้ตาย ตายไหม ดังนั้นทางแก้คือต้องทำไงครับ ต้องยกระดับ silver ขึ้นมา พอเข้าใจภาพพี่พูดอะ
ค่ะ
คือทองเนี่ยยังไงก็อยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้ว first class แต่ first class เนี่ยนะถ้าเรา ไม่ยอมหาตัวไหนมาช่วยมันนะ มันจะไปนู่นเลย ความสูงมันอาจจะทะลุสตราโตสเฟียร์ขึ้นไปเลย <laughs> ราคานึกออกไหมมันจะหลุดวงโคจรโลกไปเลย มันแล้วคราวนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาแล้วนะมันไม่ใช่ดีนะ
บรรยากาศ ราคามันสูง
ดังนั้นเนี่ยน้องก็ต้องไปเอาทานเอาไม่ใช่ทาน เอาเงินมาช่วย เงินเนี่ยมันคือโลหะมีค่านะครับ แต่หน้าที่ของมัน ไม่ได้มีหลากหลายเท่าทอง ถูกไหมแต่ก็เรียกว่าน้องๆทองลงมาแล้วกัน อย่างนี้ก็ถูก ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะมองว่าถ้าทองขึ้น เงินก็จะขึ้น ด้วยฟังก์ชันคล้ายๆกัน แต่ว่าสมมติว่าถ้าพี่ให้ทองลง100คะแนนเต็ม พี่ก็จะให้เงินสัก70เพราะว่าอะไรครับเพราะหน้าที่ของเงินเนี่ย มันก็เอาไว้เก็บมูลค่าได้แต่ไม่เท่าทอง อันนี้ถูกไหม มันสามารถที่จะเป็นโลหะมีค่าได้แต่ไม่เท่าทอง ถูกไหม มันสามารถที่จะเป็นสำรองได้ไหม ยังไม่ค่อยได้เกือบจะได้แล้วก็ไม่แน่วันหนึ่งเนี่ย โลกเราอาจจะยอมรับว่าเรามีสำรองทองเรามีสำรองเงินได้ไหมเงินที่เป็นโลหะนะ ก็ได้มันเป็นไปได้ครับเราอยู่ดีสหรัฐยังสร้าง stable coin เป็นสำรองได้เลยทำไมน้องจะทำให้เงินเป็นสำรองไม่ได้อะ หรือน้องเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เราเอา stable coin ที่มีทองและเงินเป็นสำรองอย่างนี้แทนได้ไหม ก็ได้ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครสงสัยว่าทองมันขึ้นเพราะอะไร ผมก็ต้องตอบว่ามันขึ้นเพราะถ้าคุณรู้คำตอบไอ้เงินนะพูดผิด ทองมันขึ้นเพราะอะไรคำตอบมันก็คือเงินมันขึ้นเพราะอะไร เพียงแต่ว่าทุกอย่างที่เราใช้ในเหตุผลของทอง เราอาจจะต้องลดทอนมันลงมาหน่อย แต่แค่หน่อยหนึ่งเนี่ย แค่นี้เนี่ย ถ้าเราดูสเกลการขึ้นของทองนะราคานะตั้งแต่ 1,700 มานะ คุณไม่น่าจะแปลกใจนะครับว่าเงินเนี่ยอย่างน้อยมันต้องขึ้นเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยังน้อยกว่าทองเยอะนะ อันนี้เป็นคำตอบผมอะเพราะฉะนั้น ผมอะตอนนี้รักทั้งเงินเงินกระดาษ เงิน fiat เงิน stable coin เงินโลหะ รักหมดเลย นะรักหมดเลย ถ้ามีสุนัขก็ต้องตั้งชื่อน้องเงินนี่แหละ work สุด กับน้องทองนี่แหละนะ
รักเงินใน
เออใช่
ค่ะ
คำตอบ
แต่ไม่ถ้าเป็นเชิงคำแนะนำในการลงทุนนะคะในเมื่อสรุปแล้วนะคะเงินวิ่งตามทองแล้วก็ทองก็วิ่งอย่างที่พี่หมูเล่ามาให้เราฟังทั้งรายการนี้นะคะยังเป็นเลเวลราคาที่ลงทุนได้ใช่ไหมคะคือมุมของพี่หมูเนี่ยเงินที่เป็น ในตลาด future หรือว่าเงินที่เป็นเงินแท่งนะคะฟอร์มไหนที่น่าลงทุนสำหรับ silver
คือจริงๆ ถ้าดีที่สุดอ่ะ คุณต้องเก็บเป็นแท่ง เพราะมันชัวร์ที่สุด นะถ้าคุณเก็บเป็นดิจิตอลอ้าวเกิด มีปัญหา มันก็จะเดือดร้อนแต่มันจะมีปัญหาอย่างครับหนึ่ง คุณก็ต้องไปขนมาหาที่เก็บ ใช่ไหมอันที่สองคืออะไรรู้ไหมครับ อันที่สองคือสมมตินะฮะคุณจะไปทำธุรกรรมอะไรอ่ะคุณมีทรัพย์สินอะไร น้องกีตาร์บอกโอ้ฉันมีเงินเยอะมากเลยแต่เป็นเงินโลหะนะเป็นแท่งๆอยู่ที่บ้านน่ะน้องจะพูดยังไง น้องจะพูดยังไง จะไปถ่ายรูปไหมก็ดู ก็ไม่ได้มั้ง นะ
ค่ะ
จะยังไงอะ หรือเงินเนี่ยมันจะมี certificate ไหมเวลาเราไปซื้อเป็นก้อนๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยมี ทองก็ยังไม่ค่อยมีแล้วมาโชว์เลย นอกจากน้องไปซื้อทองในรูปแบบอื่นถูกปะ มันจะมี นั่นคือปัญหาหนึ่งนะว่าถ้าคุณต้องการใช้ตัวเนี้ยในการไปทำธุรกรรมต่อๆไปเนี่ย บางทีคุณต้องไปซื้อเป็นกระดาษบ้างบริหารความเสี่ยงใน within ในความคิดของพี่คืออย่างนี้ ถ้าซื้อเป็น physical สัก 3-40% ก็ดี ที่เหลืออาจจะเป็นรูปแบบอื่นแล้วกัน ที่เราอาจจะเป็นกองเงินกองทองเนี่ยไอ้ชื่อจะได้ชื่อดีนะกองเงินกองทองนะ ETF บ้าง อะไรบ้างก็สลับสลับกันนะครับ ให้มันมีสัก 3-4 format เพราะตอนนี้เอาจริงๆนะครับคุณจะลงเงินลงทุนทองเนี่ยมันมีกี่ format เยอะมากเลย ถูกไหมครับเป็นกองทุนธรรมดามีก็มีเป็นหุ้น ETF ก็มีเป็นเหมืองก็มีอุ้ยคุณจะซื้อคุณก็แบ่งๆไปอะครับ ผมว่าจะดีกว่านะครับ ถ้าต้องการลงทุนทอง100 บาทเงี้ย100% เงี้ยก็แบ่งผมแนะนำอย่างนี้ครับ physical สัก 40% ถึง 50% physical ก็แปลว่าแท่งๆอ่ะ แล้วก็ที่เหลือคุณก็แล้วแต่คุณจะเชื่อว่าคุณอยากจะลงแบบไหน อันนี้ความเชื่อผมนะควรจะเป็นแบบนั้น มันก็จะได้กระจายความเสี่ยงไปในกระจายความเสี่ยง within กระจายความเสี่ยงสองเด้งเลย ถูกไหม แล้วก็เงินกับทองเนี่ยผมว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าเงินเนี่ยเป็นน้องใหม่มาแรง
ค่ะ
new kid on the block ใช่ไหม ใช่ไหมมันก็กำลังมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองก็เชื่อผมยังไงยังไม่ถึง 5,000 นะยังไม่ต้องกลัวครับ มันอาจจะมีลดลงบ้าง correct บ้างไม่เป็นไรครับถ้าตราบใดคุณเชื่อก็ คุณก็ยืนอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆจิบน้ำชายามบ่ายยามเช้าตื่นขึ้นมาก็ morning แล้วก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับ ลงแล้วมันก็ขึ้น เงินก็เช่นเดียวกันแต่ผมเชื่อว่าเงินเนี่ย percentage การขึ้น จะไม่เยอะเท่าทองนะ จะน้อยกว่าทอง อันนี้ต้องวงเล็บไปหน่อยเพราะว่า หน้าที่ ความสำคัญของเงินเนี่ยยังไงมันก็โลหะเงินเนี่ยมันก็น้อยกว่าโลหะทองนะครับ อันนี้ต้อง พึง แล้วระลึกเอาไว้นะครับเพราะว่า อย่าไปคิดว่าโอ้เงินมันจะถึงแต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นเยอะกว่าทองนะแซงทองนะ แปลว่านั่นคือ speculation เยอะแล้ว แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณต้องระวังแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้คนที่บอกว่าไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะก็ชอบบอกว่าเหรียญเนี่ยมันปั่น จริงๆผมว่าผมมีคำตอบแล้วนะเหรียญมันปั่นหรือเปล่าทองมันปั่นหรือเปล่า หรือแม้แต่เงินมันปั่นหรือเปล่า ถูกไหมน้องกีฬาพี่อธิบายในเชิงพื้นฐานให้ฟังหมดเลย นะครับแล้วก็มีเหตุมีผลในการที่จะคุยเพราะฉะนั้นศึกสงครามนี้ ถ้าใครเข้าใจศึกสงครามนี้นะ คุณก็จะรู้ว่า ซื้อทองซื้อเงิน มันถึงได้เปรียบที่สุดเพราะมันอยู่ตรงกลางไง ถูกไหมครับ แต่ ผมไม่เชื่อทฤษฎีนี้นะ ผมไม่เชื่อทฤษฎีที่ว่าราคาทองมันขึ้นเพราะทั้งโลกตอนนี้กลัววิกฤต ผมถามจริงเหอะทฤษฎีพี่มี2 เรื่องเองหนึ่ง ถ้า เหตุวิ สงครามไหนก็ตามนะครับคนรบเนี่ย รู้แล้วว่ามันคือแพ้ทั้งคู่เขาจะไม่ทำ เช่นสงครามนิวเคลียร์ ทำไมเราเกิดในสงครามเย็น นะฮะ สงครามเย็นเนี่ยตอนนี้มันจะกลายเป็นฝั่งสหรัฐคือเย็นไม่ไหว ฝั่งจีนคือเย็นใจคือชิล แต่มันคือสงครามเย็นเพราะอะไรครับเพราะทั้งคู่รู้ไงครับว่าถ้ายิงจรวดด้วยกันตายหมด จะกลายเป็น Terminator 2 World ไปเลย เพราะนั้นมันก็ไม่เกิด มันจะเกิดแค่คนที่แบบสู้กันแบบจิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อยอ่ะ อย่างเงี้ย ดูจากอิหร่านกับอิสราเอลแค่นี้เห็นไหมแค่นี้อิหร่านยังชนะอิสราเอลเลยเพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่มีเกิดสงครามโลกพี่เชื่ออย่างนั้นนะยกเว้นน้องไปเจอคนที่ขาดสติ แล้วไปเป็นผู้นำกดปุ่มอันนี้พี่ไม่รู้แต่พี่คิดว่ายากประการที่สองอ่ะกลับมาว่าวันนี้เนี่ย คุณคิดว่า สหรัฐจะทำสงครามล้างหนี้ไหม หรือสหรัฐจะทำให้เศรษฐกิจตัวเองล่มสลายเพื่อล้างหนี้ไหม ทำให้คนอื่นชิบหายหมด ทำให้ทั้งโลกเดือดร้อนน้องว่าสหรัฐทำไหมวันนี้ สมมุติพี่ตั้งโจทย์นี้เลย เฮ้ยโจทย์นี้สำคัญนะเพราะนี่โจทย์เนี้ยคือโจทย์หากินของน้องด้วยนะที่ตั้งว่าจะเกิดไอ้นี่วอไอ้นู่นวออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดสารพัดวออ่ะแล้วก็
ค่ะ
เพื่ออะไรครับสุดท้ายจะมาบอกว่าสหรัฐจะล้างกระดานถูกไหม
พี่หมูมองยังไงคะจะทำสงครามล้างหนี้ไหมคะ
น้องว่า สหรัฐล้างกระดานได้ไหมวันนี้ ล้างไม่ได้ครับ ล้างได้แต่ล้างไม่หมด เหมือนเพลงที่เขาบอกล้างไม่ออกล้างไม่ได้ครับเพราะอะไรครับ วันนี้ตะวันตกและสหรัฐไม่ใช่โลก
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ